สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันนี้เรามาเฝ้าเดียวกันกับรายการ Living Life กับผมอาจารย์มาโนชแจ้งมุขนะครับ จากพระธรรมโยชูวาบทที่ ห้า ข้อที่ หนึ่งถึงเก้า
โยชูวาบทที่ห้า ข้อหนึ่งถึงเก้า
เมื่อกษัตริย์ทั้งหมดของคนอาโมไรต์ซึ่งอยู่ฟากตะวันตกของจอร์แดน และกษัตริย์ทั้งหมดของคนคานาอันซึ่งอยู่ใกล้ทะเล ได้ยินว่าพระยาเวห์ทรงบันดาลให้น้ำในจอร์แดนแห้งไปต่อหน้าประชาชนอิสราเอล ให้เขาข้ามฟากไปได้ พวกเขาก็ใจเสียไม่มีกำลังใจในตัวอีกต่อไป ที่จะเผชิญหน้าประชาชนอิสราเอล คราวนั้นพระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่า จงทำมีดด้วยหินคม และให้ประชาชนอิสราเอลเข้าสุนัตเป็นครั้งที่สอง โยชูวาจึงทำมีดหิน และให้ประชาชนอิสราเอลเข้าสุนัตที่กิเบอัตหะอาราโลด นี่คือสาเหตุที่โยชูวาให้เขาเข้าสุนัตในบรรดาประชาชนผู้ออกมาจากอียิปต์ ผู้ชายทุกคนคือทหารทั้งหมดสิ้นชีวิตเสียตามทางในถิ่นทุรกันดารหลังจากที่ออกจากอียิปต์ แม้ว่าประชาชนผู้ออกมาเหล่านั้นได้เข้าสุนัตหมดทุกคนแล้ว แต่ประชาชนที่เกิดมาใหม่ตามทางในถิ่นทุรกันดารหลังจากที่ออกมาจากอียิปต์นั้นยังไม่ได้เข้าสุนัต เพราะว่าคนอิสราเอลเดินทาง สี่สิบ ปี ในถิ่นทุรกันดารจนชนชาติทั้งสิ้น คือพวกทหารที่ออกมาจากอียิปต์สิ้นชีวิตทั้งหมด เพราะพวกเขาไม่ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์ซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณกับเขาว่า พระองค์จะไม่ทรงยอมให้เขาเห็นแผ่นดินที่พระยาเวห์ได้ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของเขาว่าจะประทานแก่เราทั้งหลาย เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ แต่บรรดาบุตรของพวกเขาซึ่งพระองค์ทรงให้มาแทนเขานั้น โยชูวาก็ให้เข้าสุนัตเพราะเขายังไม่ได้เข้าสุนัต เนื่องจากเขาไม่เคยให้เข้าสุนัตเมื่อมาตามทาง เมื่อได้ให้ชนชาติทั้งหมดเข้าสุนัตแล้ว พวกเขาก็พักอยู่ในค่ายจนกว่าจะหายเป็นปกติ พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่า วันนี้เราได้กลิ้งความอดสูเพราะอียิปต์ไปให้พ้นเจ้าแล้ว จึงเรียกชื่อตำบลนั้นว่ากินลการจนทุกวันนี้
บทเรียนในเช้าวันนี้จากพระธรรมโยชูวาบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงเก้าผมให้ชื่อตอนว่าเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง มีคำอยู่สามคำปรากฏในพระคัมภีร์ตอนนี้คำแรกก็คือบอกว่าสุนัต และคำที่สองจะมีคำว่ากิลกาล แล้วก็คำที่สามจะมีคำว่าปัสคา เมื่ออิสราเอลได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาเรียบร้อยแล้ว พวกเขามีใจฮึกเหิมมากเลยนะครับอยากจะรบอยากจะยึดเมืองเต็มที่แล้วเห็นการอัศจรรย์จากพระเจ้าดูสิแม่น้ำจอร์แดนขึ้นเต็มฝั่งนะครับพวกเขาไม่ต้องสร้างสะพานพวกเขาไม่ต้องต่อเรือพวกเขาไม่ต้องมีใครมาทำถนนหนทางหรือพวกเขาเองต้องทำกันเองไม่ใช่เลยนะครับแต่ว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าโดยพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ยได้เปิดแม่น้ำจอร์แดนให้กับพวกเขาและพวกเขาสามารถก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาความยากลำบากนั้นมาได้แล้วจิตใจฮึกเหิมพร้อมที่จะยึดเมืองเยริโคแต่ช้าก่อน ช้าก่อนนะครับเหมือนโยชูวาได้บอกกับชนชาติอิสราเอลบอกว่า พวกเขาจะต้อง หยุดที่จะเชื่อฟังพระเจ้าหมายความว่าอะไรรู้ไหม พิธีสุนัตครับพิธีสุนัตคนอิสราเอลที่ออกมาจากอียิปต์นะครับก็คือพวกปู่ย่าตายายพวกเขาเนี่ยอาจจะเคยผ่านประสบการณ์นั้นแล้วแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยยังไม่ได้เข้าสุนัตเลยพิธีสุนัตก็คือพิธีขลิบปลายนะครับ องคชาตใช่ไหมฮะอวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์นะครับของการเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยได้มีคำสั่งเนี่ยมาตั้งแต่สมัยอับราฮัมบรรพบุรุษแล้วว่าลูกหลานของเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะต้องนะกระทำตามนะครับก็คือตั้งแต่ปฐมกาลบทที่สิบเจ็ดข้อสิบสามเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับคำบัญชาของพระเจ้าที่มีต่ออับราฮัมแล้วก็ลูกหลานของเขาต้องทำตามดังนั้น อิสราเอลก็เป็นลูกหลานของอับราฮัมก็เลยเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังและก็ทำตามดังนั้นพิธีสุนัตนะครับ ไม่ได้เป็นบทบัญญัตินะครับที่เราจะต้องทำตามแต่ที่จริงแล้วเป็นพระพรมาก่อนบทบัญญัติแต่ว่าอิสราเอลนะครับได้ทำพิธีนี้โดยการ แนะนำของโมเสสหรือโมเสสเนี่ยแนะนำให้พวกเขานะได้ทำตามก็คือลูกหลานทุกคนนะฮะบุตรชายทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าสู่พิธีนี้ เป็นการเชื่อฟังพระเจ้าครับ ท่านผู้อ่านครับเชื่อฟังว่าพระเจ้า มีพระคุณมีพระพรต่อเขาอย่างไรจะรักษาพงศ์พันธุ์อิสราเอลอย่างไรปัจจุบันนี้ก็มีการเข้าสุนัตหรือการขลิบนะครับนะกับเด็กผู้ชายเนี่ยก็สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนวันนี้นะครับเราไม่เรียกว่านี่เป็นบัญญัติที่จะต้องกระทำเพื่อให้ได้รับความรอดอย่างนั้นแต่ว่าเราทำเพื่อความสะอาดใช่ไหมครับสำหรับเด็กชายทุกคนโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าบทเรียนจริงๆเลยเนี่ยฮะเข้าสุนัตแล้วเจ็บปวดเนี่ย เราจะไปสู้รบได้ยังไงล่ะครับ นะฮะโยชูวานี่คงจะมาแบบแปลกๆใช่ไหมว่ากำลังจะไปยึดเยริโคอยู่แล้วกำลังจะเข้าไปโจมตีแล้วก็เข้าสุนัตพี่น้องคิดดูสิครับมันคงจะเจ็บปวดนะฮะทุกทรมานนะครับเหมือนกับผู้ใหญ่นะเข้าสุนัตเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เด็กอะฮะนะเด็กอายุแปดวันเนี่ยก็โอเคนะครับก็ง่ายๆแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าจนกว่าเขาหายเป็นปกติหมายความว่า พระเจ้าให้โยชูวาหนุนใจชนชาติอิสราเอลว่าการบุกยึดเมืองเยริโคสำเร็จแน่นอนเมื่อเขาเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังพระเจ้าพักสงบนิ่งอยู่กับพระเจ้าก่อน นั่นเป็นบทเรียนนะครับแล้วก็คำว่ากิลกาลกิลกาลคำนี้นะฮะมีความหมายว่า กลิ้งออกไป นะฮะเหมือนว่าพระเจ้าเนี่ยได้กลิ้งเอาความอดสูออกไปจากชนชาติอิสราเอลแล้วอย่าลืมนะครับพวกเขาเป็นทาสที่อียิปต์เนี่ยรวมกันเบ็ดเสร็จ สี่ร้อยสามสิบ ปีนะครับตั้งแต่บรรพชนเลยนะครับเข้าไปอยู่ในประเทศอียิปต์จนกระทั่งโมเสสได้นำพวกเขาออกมาและการเป็นทาสในอียิปต์นะครับพวกเขาต้องทำงานหนักพวกเขาต้องเป็นทาสให้กับฟาโรห์แต่ว่าวันนี้พระเจ้านำพวกเขาหลุดพ้นแล้วยิ่งกว่านั้นอีกความอดสูตลอด สี่สิบ ปีไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกกับชีวิตชีวิตต้องเล่ร่อนนะครับต้องอาศัยเก็บมานาที่ตกมาทุกเช้านะครับแน่นอนครับเห็นการทรงนำจากพระเจ้าแต่ว่าบัดนี้ความอดสูความขมขื่นใจอุปสรรคความยากลำบากที่เคยมีเนี่ยได้ถูกกลิ้งออกไปละ นั้นขอบคุณพระเจ้านะครับ บทเรียนในเช้าวันนี้ก็คือเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง พวกเราไม่ต้องเข้าสุนัตนะครับตามเนื้อหนังเหมือนกับชนชาติอิสราเอลทำแต่ว่าเข้าสุนัตในหัวใจก็คือยอมเชื่อฟังทำตามถวายตัวอุทิศตัวแด่พระเจ้าเพราะเราก็เป็นลูกหลานอับราฮัมในความเชื่อและขอพระเจ้าให้มีกินการในชีวิตของเรากลิ้งออกไป มีอะไรไหมครับที่เป็นความอดสูมีอะไรไหมครับเป็นความทุกข์ยากลำบากมีอะไรไหมครับเป็นสิ่งที่เราอยู่ในใจอยู่ในอกอยู่ในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในธุรกิจของเราในการงานของเราอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับน้อยใจพระเจ้าขมขื่นใจกับพระเจ้าทุกๆวันตื่นเช้ามาอธิษฐานโอ้มีแต่ความทุกข์มีแต่ปัญหาไม่ใช่ครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันใหม่ขอพระเจ้ากลิ้งเอาความอดสูออกไปจากหัวใจเราอาเมนไหมพี่น้อง อาเมนนะครับขอให้เป็นบทเรียนสอนใจเราในเช้าวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ครับ ข้าแต่พระเจ้า เช้าวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาจะเชื่อฟังพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกหลานอิสราเอล เชื่อฟังพระเจ้าพวกเขาได้เข้าสุนัตตามเนื้อหนัง เข้าสุนัตทำให้อ่อนแอไม่ใช่เลยแต่เข้าสุนัตแล้วจะทำให้พวกเขาเข้มแข็งต่างหากเพราะว่าเขามีความมั่นใจในการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า พวกเราทั้งหลายเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังยอมจำนนกับพระองค์อุทิศชีวิตเป็นสาวกที่ดีของพระองค์เจ้าและขอพระเจ้าทรงให้กิลการได้มาถึงชีวิตของเราก็คือกลิ้งเอาความอดสูออกจากชีวิตของเราไป ไม่ว่าจะเป็นความขมขื่นใจความน้อยใจความเจ็บไข้ได้ป่วยอุปสรรคปัญหาที่ครอบงำชีวิตอยู่ขอพระเจ้าให้มีสันติสุขในใจเพราะว่าพระเจ้าได้นำเอาความทุกข์ใจนั้นออกไปจากชีวิตของเราแล้ว จึงขอพรจากพระเจ้าให้กับพี่น้องทุกทุกคนที่ร่วมกันเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้ขอรับพรจากพระองค์กราบทูลในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน